ฝนตกลินย่อๆอีกแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> เกือบล้ม ลืม สาวจ่อยพี่น้อง งานตำมะฮงพี่น้องเปลี่ยนกันตำเมื่อคืน บรรยากาศตอนดึกๆพี่น้อง ยิงจ่อยตำส้มตำค่ะ
นี่ก็มันเลือกกับใส่ทงยางเนาะ
กินกับตำบักหุ่งแล้วแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
บะ
เขาปลูก
พักไง
แกงมาใหม่มาหุงละสิ แต่แต่ผมมากเลย เนี่ย ใส่สองแล้ว
นางก็มาซอยเรือ เห็นมาเห็นนางมาทุกคืนทุกคืนเลยพี่น้อง เอฟ ซี สาวจ่อยพี่น้อง นางสวยนะเดียวนี่ เฮ้ยมันคือขาวแท้อบบะ ขาวกว่าเต้งฮอดผู้ไปกรุงเทพ
ให้กันแล้วใส่ครีมยังวะ
ฮะ
คือสุขยาว
ครีมยังก็เฮ้ย
นะ เขาที่ว่าที่
ครีมเก้าพันบาท
ครีมซ่า
ยาไม่ได้ทำอันฟ้าไม่ได้ทำหมักจุก ร้อนนี้
ชอบพี่ธรรมดา
เอฟซีซื้อครีมให้ใส่หม้อเช้า เก้าพันบาท
เอฟซีบ่ คือดีแท้
เขาไม่เชื่อที่น่าจะบอกนะ ที่ที่น่าจะบอกนะ น่าจะบอกนะ
ผสมอยู่บ่เอ้ย
ยามันเป็น
ครีมเก้าพันบาท
เอาบังนาวตัวเบิร์ดเองไปเอาบังนาวให้
ใช่ใช่ นี่อืมอืม
แป๊บหนึ่งข้างโลก
อันดับหนึ่งของหมู่บ้าน ฝีมือสาวจ่อยก็แซ่บ กินขนม
ไปไป
กินคำ
ของข้าวซอยใหม่
ฝั่งนี้จะเป็นสาวๆพี่น้องสาวซุยกับ น้องสาวคนสวยค่ะ ประจำหมู่บ้าน
เจอประจำหมู่บ้าน
อาหารแรงก็สิประมาณนี้พี่น้อง กินซัมมี่มี <laughs> มีซัมกิน แกงหน่อไม้
แซ่บอยู่ยัง
ฮะ
แซ่บอยู่ยัง
ตำมะฮุง ฝั่งนั้นสิเป็นนั่น ผู้ใหญ่พี่น้องทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นหลายหมู่บ้านมารวมกัน
มื่อนั้นย่อเขานะที่ย่อน้ำผุดเลยหาเงินคุณเนาะ จะมาหลัง
อืม
ยัง
เบิ่งกันแล้วว่าคนมาหน่อยมาหลายบ่ อาจจะได้ย่อทั้งหน้าพุ่นแหละ เป็นหยังลูกอะนะ
อยากทานหนักกัน
โอ้ยก็ได้น้ำก็ได้ว่าหน้ามันตำหุงเขาตา
เป็นยังลูก
ไปซื้อขนมมา
คือเอง
บ่
หายก็เฮ้ย ไปช่วยทำงานที่มาคุณหนูแล้วลูก
ไม่อยากแค่ เป็นพัน
เมื่อกี้ไปถามเพิ่นตำมะฮุงตำมะฮุงเอาอีกบ่ ผู้ใหญ่บ้านตำมะฮุงเอาอีกบ่ วงพี่น้องกำลังย่อตำหุงแมงทำตำไปหยกหนึ่งแล้วก็ให้ซาจอยตำพระเจ้ามันจะคมคมอยู่ปะมันตำหุงนะคมนะคมบักนาว
คมไหม
ฮะ
คมแซ่บ
กินเป็นเนาะย่องเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานค่อยๆมากินทานนำอ้าแม่ค้าขายดีอะไร
สบายดีพี่น้อง
แม่ค้าขายขนมพี่น้อง
ขายขนม
เบิ่งสิซื้อน้ำเพิ่นก่อน
หิว
ตอนแรกแม่ข้ามก็ซื้อไปหยกหนึ่งแล้ว
อุดหนุนอีกก็ได้ไม่ค่าไม่ค่ากับไม่ค่าก็มีครัวเลย
ไม่ <laughs> แม่ค้าโสดไม่ห้างไม่หมายเส้นก่อนได้หรอวะ <laughs> สองสี่หกแปดเก้าเอาให้โลหนึ่งนะ
เจ้าได้จักปีแล้ว
ผสมให้เนี่ยเขียบกุ้ง
เอานี่ใส่เนาะ
ผสมก็ได้ยายมันหลายคนผสมกันละเพื่อเอ้ยน้องกินตอนมันเผ็ดบรรยากาศตอนดึกเจอพี่น้อง
สองโลบ่
เออสองโลโลละเท่าไหร่
เป็นทงอันนี้แน่นี่นะคะว่าเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเออเอาผสมให้เฮาก็ได้จะกับผสมให้เฮาให้มันได้สอง
อันนี้เนาะไม่ใช่หมูหมูที่รอให้ให้
เอานี่กับอันนี้ก็ได้เนี่ยนี่นี่เขียบกุ้งกับอันนี้นั่น
สองคือเพียงกันสอง
ซอยเพิ่นไหมค่ะอุดหนุนพี่น้อง
แปดสิบโลหนึ่งมันมีแต่ห่อ
สิบสองเออให้นำไม่ค่าเก่าก็จื้อได้อยู่ได้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสี่หกแปดสิบเอ็ดสิบสองเอออ่ะขายดีเนาะ
ขายก็บ่เป็นดอกบ่เคยขายจะเถื่อไปแต่เกิด ร้านเพราะว่าเอ้าขายบ่ไปซื่อๆเพราะว่า
แม่นให้ขนมไปแจกเขาตอนไหนนี่โต๊ะ นี่ได้ในโต๊ะเขาจะนั่ง จะโต๊ะก็เอาไว้กินนำมา เดี๋ยวมาจ่ายเด้อยาย อ่ะยายเขาเจ้ากินเลย คนละห่อสองห่อ อ่ะให้ไม่ถามนะโดย อันนั้นไม่รู้
เมื่อไรค่ะ
ย่างก็กินข้าวอยู่เนาะ เปิดเด็กๆก็จะเข้าใส่สิเบิดอยู่ดอก <laughs> บ่คู่กันพี่น้อง บ่คู่กันซ้ำยายสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด อ่ะ สิบสองเป็นสามได้ยาย กินนะแม่ไปเอาน้ำข้าวเจ้าหน่อยเลย ไปเอาน้ำสาวค่ะ แจกเด็กๆพี่น้อง ทางกันเด้ ซื้อกับเอ็งซื้อกับน้องแจก เออ ว่าสิถึงหวยพี่น้อง
ถึงเลขบ่เลยจังไหน
ตำมะฮุงสิ้นไปไปหลักสิ้นไปมากิน <laughs>
จากดาวอังคาร
เมื่อไป มันตกคนละเปื้อนเนาะงูไปใส่ใส่กระเปื้อนไปหมดเลย
มันสีเกินใช่ไหม แบบ
อมหูดเลย
อืม
ยังคมแห้ง
ผม
นะคะอย่าไม่ยังไปไปขายตื่น
ผมให้เลย
ขางไว้
ข่าวแรงมันกันเด้อ
อยากขอไปผ้าขาวเออ
อืม
หามาหน้ามาทางพี่หน่อยเด้อ เวียเอามาทางพี่หน่อยล่ะ เอาหน้ามาพี่แน่หนุ่มเวียเวีย
บ่ต้องห่วงชัว
น้องเวียพี่น้อง เป็นยังต้องให้ติ๊บอีกเดียวให้นะ บ่ช่วยให้ติ๊บบ่าเวียบ่ ไปอยู่ลำโตบ่เดี๋ยวนี้ ไปอยู่ของมันไหนน่ะ บ่ เออ
เห็นเตาเว้ย เห็นเตา ก็เบิ่งหู
เอามาอีกลูกมันบ่พอกันเลย งานยังน้องก็สิมาซอยได้ ใช่ เป็นงานบุญงานยังก็ซอยปับปับ อ้าน้ำนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนจ้า